เริ่มแล้วพรุ่งนี้ 20 กันยายน 2564 ประกันสังคมโอนกลุ่มนี้ก่อนมากกว่า 10 ล้านคน เช็คด่วนท่านได้สิทธิ์หรือยัง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 19 กันยายน 2564 นะครับช่วงเย็นๆวันนี้นะครับมีข่าวนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับทำการเตรียมโอนเงินพรุ่งนี้กลุ่มแรกด้านนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านได้เปิดเผยว่านะครับจากข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่กำชับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับให้ทั่วถึงทุกกลุ่มโดยการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับโอนเงินกว่า 10 ล้านคนนะครับพรุ่งนี้ 20 กันยายน 2564 สำนักประกันสังคมได้กำหนดระยะเวลาในการทยอยโอนเงินเยียวยานะครับเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตนดังนี้วันที่ 20-21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยามาตรา 40 ให้พื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 จำนวน 2.3 ล้านคนกลุ่มนี้ได้รับเงินเยียวยา 1 เดือนคนละ 5,000 บาทครับ ในวันที่ 21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยามาตรา 39 ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนนะครับในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มคนละ 5,000 จำนวน 1.17 ล้านคนนะครับ วันที่ 22-23 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยามาตรา 40 รอบ 2 ให้พื้นที่ 13 จังหวัดนะครับจำนวน 4 ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาทครับ ในวันที่ 27 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนจำนวน 3.5 ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 2,500 บาทครับ และในวันที่ 28 กันยายน 2564 กลุ่มนี้นะครับเป็นการโอนเงินเยียวยามาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัดคือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยาจำนวน 3.45 แสนคนที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับและจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาในการโอนนะครับ 2 รอบรวดเดียวนะครับจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ ทั้งนี้รวมจำนวนผู้ประกันตนและนายจ้างที่ได้รับโอนเงินแล้วจำนวน 9,163,852 รายจำนวนทั้งสิ้น 43,104 ล้านบาทนะครับซึ่งทำการโอนสำเร็จแล้ว 97% ของยอดที่ตั้งโอนที่ผ่านมาหากมีผู้ประกันตนที่ตกหล่นและผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการเยียวยานะครับแต่ท่านยังไม่ได้รับเงินเยียวยาท่านต้องยื่นทบทวนสิทธิ์เงินเยียวยานะครับได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ